ก็สำหรับคนที่ใช้ J คู่นะครับหรือ J6 ตัว รถไฟฟ้ารุ่นนี้นะแล้วเจอปัญหาเวลาวิ่งไปความเร็วสัก60 70 หรือ100อ่ะมันเสียงมาดังแป๊บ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 อยู่ด้านหลังหลายๆคนหาไม่เจอว่ามันแก้ยังไงใช่ปะจริงๆมันเป็นหลายคันนะบางคันก็เป็นบางคันไม่เป็นอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นที่อะไรแต่ผมรู้ว่ามันเกิดจากเสียงที่อยู่ช่องลมระบายอากาศตรงท้ายรถของเขานะครับก็คือตัวนี้มันจะอยู่ตรงนี้ครับด้านหลังล้อฝั่งนี้ นี่นะครับด้านหลังล้อมุมนี้นะฮะไม่ต้องถอดล้อก็ได้ใช่ไหมแค่ขึ้นลิฟต์ให้ล้อมันลอยแบบนี้ก็ได้นะถอดพลาสติกซุ้มล้อตรงนี้เป็นกำมะหยี่น็อตประมาณ3ตัว แล้วก็เอามือดึงออกมาได้เลยนะฮะนี่ออกมาแล้วก็คือเจ้าตัวนี้ครับเนี่ย แผ่นระบายอากาศ นะฮะมันอยู่ตรงนี้นี่ดูครับ ถอดพลาสติกซุ้มล้อออกมาแล้วก็จะเจอตัวนี้นะฮะนี่คือช่องระบายอากาศจะมีทั้งหลังซ้ายแล้วก็หลังขวานะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมเขย่าให้ดูได้ยินปะ เนี่ยอย่างเงี้ย แต่มันจะไม่ดังขนาดนี้หรอกแต่เวลาวิ่งลมมันเหมือนอยู่ในรถอ่ะมันคือลมมันหวนอยู่ใต้ท้องรถอ่ะบางทีมันไปตีให้ใบตรงเนี้ยมันปั๊บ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 เนี่ย ประมาณเนี้ย เสียงประมาณเนี้ยสำหรับเสียงนี้นะ คนที่ใช้ J6 อยู่อ่ะแก้อย่างนี้ครับเดี๋ยวมีวิธีแก้อ่ะ เว้นแก้หน่อย วิธีแก้ครับของเรา เราจะใช้ตะกั่วถ่วงล้อนะครับเอามาถ่วงตรงปลายนี้นะไม่ต้องตกใจให้ใบตัวนี้มันมีน้ำหนักนิดนึงมันก็จะไม่อ่อนไหวกับลมที่หวนอยู่ใต้ท้องรถผมมองว่ามันน่าจะเกิดจากความแปรผันของเวลาเรายกสูงด้วยแต่บางคนรถไม่ยกสูงก็เป็นนะแต่พอยกสูงเหมือนลมใต้ท้องมันมากขึ้นก็อาจจะเป็นไม่ได้นะเหมือนมันมากระทบตรงปลายเนี้ยเพราะอันนี้คืออยู่ด้านนอกรถอันนี้คือด้านในรถลมมันจะเป่าออกไปด้านนอกเนี้ย ลมด้านนอกอ่ะที่มันหวนใต้ท้องบางทีมันไปตวัดปลายตรงเนี้ยให้มันกระดกได้มันก็เลยเกิดเสียง ที่ผมรู้เนี่ยเพราะว่ารถลูกค้าคันที่อยู่ระยองคันแรกเลย กลับบ้านตีสี่ตีห้าหาเสียงนี่แหละวันนี้ผมมาบอกเลยฟรีๆเลยก็สำหรับคนที่ใช้ J6 เนี่ยสบายใจได้เลยนะครับเวลาคุณเกิดปัญหาอะไรเนี่ย Auto Glam รับจบก็ไม่เป็นไรหรอกถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่เราช่วยคนที่ไม่มีความรู้แล้วก็บวกกับศูนย์บริการเองก็ใหม่ด้วยเนาะเราก็เหมือนแลกเปลี่ยนความรู้นะก็ดูไว้เป็นแนวทางนะว่าแก้อย่างนี้ได้หรือใครมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ลองเสนอมาได้นะก่อนจะแปะก็เอาคลีนเนอร์ทำความสะอาดนะเช็ดหน่อยเพราะว่ากาวของตะกั่วถ่วงล้อเนี่ยบางทีถ้ามันมีขี้ฝุ่นอ่ะมันก็เหมือนกาว 3M อ่ะมันก็อาจจะหลุดได้นะครับ ผมใช้คลีนเนอร์เนี่ยทำความสะอาดก่อน เพราะเนี่ย อันนี้คือใช้คลีนเนอร์ทำความสะอาดไปแล้ว ปกติมันมีฝุ่นเนี่ยเห็นในกลุ่มพี่ๆเขาบอกว่ามีอีกเสียงหนึ่ง พวกเสียงมาจากบนหลังคาอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดจากอะไร แต่ที่ผมเจอบ่อยๆคือเสียงเนี้ย แคบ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 แต๊บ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 ตอนแรกก็นึกว่าช่วงล่างอะไรมันกระพือหรือเปล่าอะไรเงี้ยไม่ใช่อันนี้เลยชัวร์แน่นอนเสียงแต๊บๆนะแต่ส่วนเสียงข้างหน้าหรือข้างหลังอะไรที่เขาเจอกันเพิ่มอ่ะอันนั้นยังไม่รู้ยังหาไม่เจอนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวจะอัปเดตให้อีกนะครับเสร็จแล้วหนึ่งข้างเนี่ยครับทำแบบนี้ แต่ลมก็ยังออกได้ปกติเนี่ยกระเป๋า เห็นปะ ลงทุนว่ะ Autoglam เนี่ยคือมันจะไม่อ่อนไหวกับลมที่แบบมาปะทะแบบเบาๆแบบปึ๊บๆๆแหละก็จะมีน้ำหนัก เนี่ยวิธีทำแบบนี้เลยนะถ่วงกลางหน่อย หัวท้ายกลางแบบนี้เลยไปลองทำกันดูครับสำหรับเสียงแต๊บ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 หายแน่นอนนะฮะหายแล้วก็กลับมาคอมเมนต์ confirm ให้ด้วยนะว่าหายลืมบอกนิดนึงนะครับเทคนิคนะครับตรงด้านในเนี่ยมันจะเป็นกิ๊บล็อกเนี่ยแค่นี้ใช่ป่ะเราเอาแค่มือสมมติว่ามันอยู่ในรถนี้ป่ะเนี่ยมันอยู่ในรูแบบนี้คือมันแค่เสียบเข้าไปกึบแล้วกิ๊บมันก็ล็อกให้อัตโนมัติใช่ป่ะแต่ตอนเอาออกอ่ะ อาจจะต้องใช้แรงนิดนึงมืองัดขึ้นอย่างเงี้ย
ใช่
มันจะออกง่ายกว่าเหมือนกิ๊บล็อกมันเลื่อนให้เองอ่ะตัวเนี้ย
มันจะเลื่อนให้ข้างหนึ่งใช่
เนี่ยมันจะเลื่อนให้ข้างหนึ่ง ด้านล่างอ่ะเอามือช้อนไปด้านล่างแล้วดึงกึ๊บเงี้ยมันก็จะออกมาอันนี้คือเทคนิคนะตอนถอดส่วนใส่นี่ง่ายมาก
นะ
อ่ะบอลลองดันให้ไปหน่อย
ใส่ด้านบนก่อนก็ได้ครับตอนถอดนะครับก็ดันเข้าไป
นี่อ่ะเสียงแก๊บๆแบบนี้ดันให้มันกึ๊บกึ๊บอ่ะครับตุ้มล้อนี่ก็ใส่เข้าเหมือนเดิม
ใช่
ส่วนลมที่ผมบอกอ่ะบางทีมันเข้าจากตรงนี้เนี่ย บางทีใต้ท้องมันมีช่องลมตรงนี้เนี่ยลมมันสวนขึ้นไปใต้นี้ได้เห็นปะนี่อันนี้คือช่องลมใต้พลาสติก อันนี้คือพลาสติกตุ้มล้อเนี่ย ไอ้ที่เราใส่อะลมมันเข้าตรงเนี้ยเข้าไปได้เวลาเราวิ่ง ลมจากยางจากพื้นท้องบางทีมันอาจจะทำให้อ่อนไหวแบบเหมือนตีสวนตีเสยตัวบานพับที่ปิดลมอ่ะเราถ่วงไปหน่อยหายเลย นี่คือวิธีแก้สำหรับ J6 ครับ